ดีจ้า สาวารินมาแล้ว อันนี้ก็จะทอดปลาเด้อจ้ะ มื้อนี้ขอเป็นเวอร์ชันทอด ข้าวก็นึ่งแล้วก็ติดน้อยๆเนาะค่ะ ต่อไปสาวารินก็สิทอดปลาเนาะค่ะ ทอดยามใดก็ไหม้ยามนั้นพี่น้องบอกวิธีทอดปลาแหน่ค่ะ อ่า เอาปลาแดงลง เอาหน้ามันลงก่อนเนาะค่ะ เอาหน้ามันขวมลงไปก่อน หนังมันสิบ่ได้ลอกเนาะค่ะ ขออนุญาตใช้มือเด้อค่ะ เอ้า พันหงายเพ้อเว้อ มาเอาอีกชิ้นหนึ่งเนาะค่ะ ทอดปลาตำแจ่วค่ะ ผู้เฒ่ากินจั่งซี้ค่ะพี่น้อง อ่า ข้าวต้มนี่ส่วนน้อยเพิ่นจั่งสิกินเนาะค่ะ พี่น้องทอดปลายามใดก็ไหม้ยามนั้น ญ้อนมันอยู่บ่เป็นที่นะค่ะ อืม หอมงามแหน่เด้อจ้า สาวรินมักใช้กระทะเก่าเก่าจ้ะค่ะ หม้อเก่าเก่ากระทะเก่าเก่า ว่ามันสุกง่าย มันหมง่าย อืม เป็นความคิดของเจ้าของดอกจ้า ของเสียดายก็ปานนั้น ยังพอใช้ได้อยู่ก็เลยใช้หูก็บ่มีล่ะจ้ะ เนาะค่ะ อืม สาวรินสิทอดปลาไว้ทางพี้ล่ะค่ะ แต่ว่าสาวรินสิไปอยู่ทางร้านพู้นค่ะ กะเวลาแล้วจั่งสิกลับมาเนาะค่ะ โอ้ย อยากมีจักสิบมือเดะ ปาดหน้าปาดหลังเนาะค่ะ อ้าว บ่เป็นหยัง อ่า มันเป็นหน้าที่เฮ็ดไปค่ะ อ่า บ้านเราเอง เรือนเราเองเนาะพี่น้อง จ้า ลูกชายน้อยก็กำลังแต่งตัวเนาะค่ะ เพื่อสิไปสอบสัมภาษณ์ค่ะ เนาะค่ะเนาะ โชคดีมีชัยเด้อลูกหลาคำแพงของแม่ อ่า แม่ธรณีนำส่งนำแยง เทวดาประจำตัวลูก ผู้ใหญ่เอ็นดูเด้อลูกเด้อ อืม